อัปเดตข่าวสารของสาวๆ Blackpink นะคะแน่ Vogue Thailand นะคะ ก็ลือนะคะว่าลิซ่าค่ะ น่าจะได้ไปงาน Met Gala ปี 2022 นี้กับเขาด้วยนะคะคุณผู้ชม เห็นบอกว่ามีการนับถอยหลังนะ เหลืออีกแค่ไม่กี่สัปดาห์แล้วนะคะ เพราะว่างานนี้ค่ะจะจัดขึ้นในวันที่ 3 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ เรียกว่ามีแต่คนเชียร์นะ อยากจะเห็นน้องลิซ่าค่ะ เธอไปร่วมงาน Met Gala ในครั้งนี้นะคะ ซึ่งก็อย่างที่เราเคยรายงานข่าวกันไปก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าเห็นทางโรงแรมค่ะที่มีชื่อว่า 50 Bowery นะคะ ที่เหล่าบรรดาเซเลบคนดังค่ะ หลายคนเนี่ยก็มักจะไปใช้บริการนะ คือไปแต่งตัวที่นั่นนะก่อนที่จะไปเข้างานค่ะ เห็น IG ของโรงแรมแห่งนี้นะคะ เข้ามากดติดตาม IG ของน้องลิซ่าแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ รวมไปถึงค่ะช่างภาพขาประจำนะคะ ก็มากดติดตาม IG ของน้องแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ ก็มีแววค่ะว่าน่าจะได้ไปนะคะ ก็เห็นทาง Vogue Thailand ค่ะ ก็เอามาเขียนข่าวด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เรียกว่าค่ะงานนี้นะมีลุ้นนะ ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชม ส่วนข่าวความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะคะ ที่ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนๆค่ะ ทั้งใน Google แล้วก็ใน YouTube นะคะ น้องลิซ่าค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นศิลปิน K-POP ค่ะ ที่ถูกค้นหามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองนะคะ ปังปุริเย่มากๆเลยนะคะ ใครๆค่ะก็สนใจเธอมากๆจริงๆนะคะ ก็ต่างไป search แล้วก็ค้นหานะ ผ่านทาง Google แล้วก็ YouTube เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ปิดท้ายนะคะด้วยบทสัมภาษณ์ของโรเซ่ค่ะ ที่เธอมีการพูดถึงเหล่าบรรดา member ในวง Blackpink ด้วยเหมือนกันนะคะ โดยเธอค่ะบอกว่าเธอสบายใจมากที่สุดนะคะ เวลาที่ได้อยู่กันกับเหล่าบรรดา member ทุกๆคนค่ะ และทุกวันนี้ค่ะก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะ และยิ่งเวลาผ่านไปค่ะ ก็ยิ่งรู้สึกเหมือนว่าพวกเธอนั้นเป็นครอบครัวของฉันนั่นเองนะคะ ว้าว Blackpink นะคะ เวลาให้สัมภาษณ์ทีไรค่ะ ก็จะตอบประมาณนี้เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือทุกคนค่ะรู้สึกว่าแต่ละคนนี้ก็เหมือนกับครอบครัวเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็เห็นเธอมาให้สัมภาษณ์นะ ในบาซาของเกาหลีนะ ก็เห็นแปลๆมาค่ะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็มีความเคลื่อนไหวนะประมาณนี้นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า